สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่หวยออกครับ สิบหก ตุลาคมนะครับ สองห้าหกสาม ครับ ก็วันนี้ไม่อยากจะบอกเลขเด็ดอะไรครับ เพราะก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราไปฟังข่าวดีนิดนึงครับ ล่าสุดเนี่ยครับ โทมัสทูเคิลเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่านักเตะของปารีสเนี่ยที่จะลงในศึกแชมเปี้ยนลีกพบกับแมนยูเนี่ยตอนนี้มีความพร้อมอยู่แค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นครับ โอ้โห ไม่ต้องไปฟังเลยครับ ก็เอาง่ายๆครับ เนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้คาดว่าจะไม่ได้ลงครับ อาจจะถูกกักตัวนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างหนักครับ ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสที่จะล็อกดาวน์ประเทศอีกรอบนึงครับ ถ้าเป็นการล็อกดาวน์ประเทศอีกรอบนึงครับ แล้วปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมีเตะบอลยุโรปครับ จะไม่ได้เตะนะครับในบ้านครับ จะถือว่าตัดสินแพ้ไปเลยนะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยโทมัสทูเคิลบอกว่าเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้จะไม่ได้ลงแน่ๆครับ เพราะว่ากำศึกมาในนามทีมชาติเนี่ยตลอด เก้าสิบ นาทีครับ และนักเตะโปรตุเกสบางคนครับก็ที่อาจจะใกล้ชิดกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็อาจจะต้องโดนกักตัวเพิ่มครับ หรือว่าต้องรอผลตรวจจากไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นข่าวดีไหมก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพราะช่วงนี้ผมบอกเลยครับว่านักเตะแมนยูค่อนข้างที่จะล้าครับ แล้วก็กำลังใจเสียเป็นอย่างมากครับ หลังจากแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ เราก็มารออัปเดตอีกทีครับ แต่ข่าวล่าสุดนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยสามารถลงสนามได้ครับ ไม่ต้องกักตัวนะครับ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับอเล็กเตเลสครับ ล่าสุดเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ศูนย์ซ้อมแคริงตันเรียบร้อยครับ และจะเข้าทำการฝึกแบบว่าแยกนะครับ ก็คือจะเป็นพวกแยกฝึกครับ ก็มีพวกฟากุนโดเปเยสตี้ครับอเล็กเตเลส แล้วก็อีกหลายๆคนครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ ที่ต้องซ้อมแยกเหมือนกับดูเชื้อก่อนหรือยังไงประมาณนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้อีกทีครับ แต่อันนี้ก็เป็นข่าวดีครับที่ถ้าปารีสมีความพร้อมอยู่แค่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง คน ผมว่าเขาน่าจะดันพวกดาวรุ่งขึ้นมา อันนี้แหละก็ขึ้นขึ้นอยู่นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะปารีสได้หรือเปล่า ซึ่งเป็นแมตช์แรกของแชมเปี้ยนลีกครับ ที่เราจะเจอกับปารีสในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับโดยพรุ่งนี้เราจะเจอกันนิวคาสเซิลครับ เราก็มาคอยเชียร์กันลุ้นกันครับ ว่าแมนยูจะกลับมาได้ไหมครับ เซฟโอเล่ครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามนะครับ และผมขอฝากกลุ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจครับ กดเข้ามาร่วมกลุ่มกันเยอะๆครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับ สวัสดีครับ